ไปดีกว่าครับ แต่ว่าตอนนี้ทำไมตอนนี้มันถึงถล่มนะฮะตอนนั้นว่ามันใหญ่กว่านี้นะ เฮ้ยไม่รู้สิ หาคำตอบไปก็เท่านั้นครับท่าน อือ อือ อือเป็นไง อือ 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 เดี๋ยวอัพแล้วครับ พิมพ์เขียว ตัดแรงขึ้นเหวี่ยงครับตีแรงขึ้น เอฟเฟกต์ช่องการ เฮ้ย โอ้ยตีไม่เข้าเลยเว้ย ฟูแล้ว อะไรกันไม่ได้
Crane, one more thing, mate.
ร้อย เห็นอะไรอย่าง หนึ่งเพื่อนนาย
Do you remember that girl from Sector Zero,
จำผู้หญิงคนนั้นจากเซตศูนย์
Troy?
ได้ไหมทอยน่ะ
Yeah, she called to thank me after I got the antenna towers working.
ใช่เธอตอบขอบคุณ ฉันจากหอคอย เสาอากาศทำงาน
You should contact her when you get there.
นายคนที่ต่อเธอเมื่อมาถึงที่นั่น นะ
Good idea. Thanks, Brecken.
ใช่พอพี่ดี
Right.
ดูใจเองด้วยเพื่อน
You take care.
ตามมาติดเลยเว้ย หัวขาดเลย โย
What do you want?
คุณต้องการอะไร
I'm looking for the Saviors.
ผมกำลังหากลุ่ม ผู้ทอดชีวิต
Don't know what you're talking about.
คุณต้องพูดถึงอะไร อ่ะ
I'm one of Brecken's men from the tower.
ผมเป็นคนของแบ็คเคนคนหนึ่งจากตึกสูงแต่พวกนายจะมาจากไหน
I don't care where you're from.
รีบไปหัวจากที่นี่ไม่
Get your ass out of here or I'll stop being so fucking polite.
งั้นฉันจะไม่สุภาพด้วย แล้ว
Listen, I know you're smuggling people out of the slums.
ผม รู้คุณลักลอบคน ออกจากฟาร์มมีผู้หญิงคนหนึ่งผ่านไปเจดเหรอ
There's a girl who came through, Jade.
I think you better get the hell out of here.
ฉันคิดว่านายควรไป หัวไปน่าจะดีกว่า
No, just listen.
แค่ไปกันก่อน
I cut Rais up, and now his whole goddamn gang is after me.
ฉันฟัน ไลท์ไปและ ตอนนี้ทั้งแก๊ง มันยกแก๊งไล่ล่าฉันฉันอยากขอความร่วมมือสักหน่อย
I could use some cooperation here.
You
คุณน่ะเหรอ
You're the one who chopped Rice's hand off?
คุณเป็นคนที่ ตัดมือของไลท์เหรอ
Yeah, and now I have to get to Sector Zero.
เคย ตอนนี้ต้องไปที่ Sector ศูนย์
What's your name?
นายชื่ออะไร
Crane.
เคน
Well, Crane,
เอาละเคนนายจะ อกหักหน่อยนะ
you're in for some heartbreak if you think going to Sector Zero will get you off Rice's shit list, but
ถ้าคิดว่าไป Sector ศูนย์ให้นาย รอดจากก็มือของไลท์ แต่รอตอนนี้ ก่อน
wait here.
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
I got a guy here who claims he's the one who took Rice's hand off.
ผมเป็นแค่คนหนึ่ง อ้างว่าเขาเป็นคนตัดมือของ ไลท์เคนใช่นั่นคือสิ่งเขาพูดจริงเหรอแน่ใจ
Crane.
นะ
Yeah, that's what he said.
มาโอเคได้
You? Are you sure? Oh, okay. Right. Come here.
มานี่เฟ
Okay,
เอาละ ไปพาคุณไปอีกฟากหนึ่ง
we'll get you to the other side.
Right, when?
เอาละเมื่อไหร่
Right now.
ตอนนี้
What about payment?
แล้วค่าจ้างนะ
What you did to Rice,
สิ่ง นี้นายกับไลท์น่าเป็นค่า จ้างที่มากพอ
that's more than enough payment for us.
เกินพอกับเราไปที่อุโมงค์
Go to the collapsed tunnel that led to Old Town.
ที่ถล่มเพิ่งนำไปคูเมืองโบราณ
Knock at the door that leads to the sewers.
เคาะที่ ประตู ท่อระบายน้ำใครบาง คนดูแล
Someone will take good care of you.
นายเป็นอย่างดี
Will do. Thanks.
ขอบคุณครับ
Nah, man.
ไม่พ วกเราขอบคุณ
Thank you.
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย ไม่หนุ่มไม่น่าไว้ใจเลย เดือดนะช่วยเลยเต็มตาเลยว่ะ
God, he stinks. You think he'll turn? Get that back! Not if he's dead.
เฮ้ย
You're making me mad.
อ้อ
Fucking got you.
เฮ้ย เออ เอ อ
Is that all you got?
เฮ้ย เฮ้ยบ้าเลย หวานครับ เฮ้ย
Spike, it's Crane. There's a building here covered in quarantine tape.
นี่เคน อาคารปิดล้อมด้วย แต่รู้ไหมว่ามันคือ อะไร
You know what it is?
รู้สินายกำลังมองดูจุดศูนย์กลางระหว่างระเบิดของสวัสดิโลกแห่งแรก คนติดเชื้อคนแรกถูกย้ายจากโรงพยาบาลไปที่นั่นจึงเกิดระเบิดขึ้นเรื่องเลยเถิดพอสมควร อาคารนั่นเลยถูกทิ้งร้าง ที่นั่นเต็มด้วยพวกจอมกัด แต่ก็มีเสบียงอยู่มากเหมือนกัน แต่แม้แต่คนของไลท์ยังเอาพวกมันไม่ได้เลย เวน โอเคโลกที่กัดโลกใหม่ กูดีใจไหมเนี่ยไปทางนี้ไม่ได้ครับ ไปทางอื่นได้วะ เฮ้ยออกมาเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เอ้ย เฮ้อ โอ้ นี่ไงบ้า เฮ้อ เฮ้อ อุ้ยบ้าเอ้ย ตอนนี้คือช่วยแม่นะครับถ้าจะไม่ผิด
If Mama ain't happy,
ถ้ามาม่ามีความสุขไม่มีใครมีความ สุขถ้านายควรให้มาม่ามีความสุข
nobody happy. So you better make Mama happy.
Gazi?
กาแฟเหรอ
Me too.
จะด้วยเรามีชื่อเหมือนกัน เลยนายมา
We have the same name.
จากร้านวิดีโอหรือเปล่า อ่ะ
Are you from the video store?
No, my name's Crane.
ไม่ฉันชื่อเคน
Crane?
เคนเหรอเคนกล้อง
Crane rhymes with train and brain and sane and grain and rain and plane and the other kind of plane
เคน รถไฟและเคน สมองและเฟน สติดีและ เกณฑ์พืช และเคนฝนและ เพลงทีราบและไม่อีก
and...
ชนิด
Look, can I come in?
เห็นเขาได้ไหม
No,
ไม่เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้วันนี้เป็นวันพิเศษของแม่
it's impossible. Impossible.
ของฉันกับ แม่
This is my special day with Mom. It's Mother's Day, and it's the most important day of the whole world.
มันเป็นแม่ และเป็นวันที่สำคัญที่สุดในโลกใบนี้นาย มาจากร้านวิดีโอ หรือเปล่า
Are you from the video store?
Why do you keep asking me that?
ไม่นาย ถึงถามฉันอย่างนั้นนะ
Because
เพราะนาย ควรเอาหนังของ
you're supposed to bring my movie about me.
ฉันเกี่ยวกับ นิวโรชาเลและ มันเกี่ยวกับตัวฉันทั้งหมด
It's called Charlie,
และว่าฉันฉลาด แค่ไหน
and it's all about me
จะบ้า
and how smart I am.
เพราะนายควรเอาหนังของ ฉัน
Look, Gazi, if I bring you your movie, will you let me come in?
ลูฟี่กาฟีเอาหนังของนายมาให้นายนะ
Sure,
ได้เลย นายจะมาดูพวกเราก็ได้มันเป็นวันแม่ถ้า
then you could watch with us. It is Mother's Day,
แม่มีความสุขก็ไม่มีใครมี
and if Mama ain't happy,
ความสุข
nobody happy.
ก็บ้าเลย
Oh, and she also wants chocolate.
โอ้และ เธอต้องการช็อกโกแลตด้วยมาม่า ต้องการช็อกโกแลต
Mama wants chocolate.
No, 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 wait a minute.
เดี๋ยวนะมันมาก
That's too much.
ไปแล้ว
Don't argue with Fuzzy.
เถียงกาแฟมันไม่ได้ผล
It doesn't work.
นั่นคือฝีคนขายร้านยาพูดถูก
That's what the drugstore people say.
คนไรขายยาพูดเลยนะ ตบเลย นี่ไงเจอทางขึ้นแล้ว แม่งวางเบานี้ได้โคตรอันตรายนะเว้ย อือ โอ้ย เดี๋ยวธรรมดานี่นะ ได้ของเพียบไปครับท่าน
At first, Jank was reluctant to even talk to me.
ในตอนแรกแฟกตัง เล ไม่คุยกับฉันแต่หลังพูดคุยกับฉันก็ตัดใจได้
After I mentioned what I did to Rice.
ตัดเยอะแฮะรอบนี้ พูดแรงใช้ได้ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
Crane?
เอ็นเหรอใช่ผมเอง
Yeah, that's me.
Good to meet you.
เดี๋ยวที่เจอคุณผมอาฟ้า
I'm Hazard.
จะช่วยคุณไปเที่ยว
I'm going to be helping you change your scenery.
เปลี่ยนบรรยากาศ บรรยากาศใช่ไหมพี่
So did you take Jade through too?
นี่คุณเป็นคนพาเจดผ่านไปด้วยหรือเปล่าใครกัน
Who?
She's from here.
เธอมาที่นี่
Dark hair, pretty,
ผมสีเขียวสวยเก่งเหมือนตะปู
tough as nails.
Maybe.
อาจ จะนะไม่รู้สิเราไม่ได้
Don't know.
ถามชื่อทุกครั้ง
We don't always ask names.
บอกชื่อตัวเองถูกไหมเนี่ย ไม่ใช่เองต้องเดินนำได้ไงเนี่ยฮะ คุยกับฮาฟาส
Okay,
โอเคจากนี้ ไปคุณต้องพึ่งตัวเอง
from here on out, you're on your own.
แล้วเป็นทางถูกคำ หมายไว้จะติดต่อ
The route is marked.
ทางวิทยุเรื่อยๆ
I'll stay in touch over radio.
ด้วยความยินดีเพื่อน
It's been a pleasure, my friend.
จ้ะ
We need to do this one by one,
เราต้องทำเครื่องหมายทีละคนแ
and this man needs to go first.
ละชายคนนี้ต้องไปก่อนแต่เขาเพิ่งมาถึงที่นี้เรา
But he just got here.
รอไปหลายชั่วโมงแล้ว
We've been here for hours. I don't make the rules.
แต่ไม่ได้เป็นคนออกกฎรอที่นี่
Wait here.
โทษทีเพื่อน แต่อย่างน้อยนายก็ปลอดภัยนะ ไม่ต้องมาเจอซอมบี้ อ้าว เปิดแค่นี้ นายจะบ้าหรือไงเปิดแค่นี้เนี่ยนะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าฉันไม่อยากบอกอยากจะบอกเลยว่านั่นอยากเอาเข้าไปยายต้มน้ำ น้ำมันสกปรกเกินไป รู้เลยเขาบอกว่าน้ำกินไม่ได้เพราะอย่างนี้ไงไอ้บ้า ยังไงต่อวะเนี่ย ต้องขึ้นข้างบนครับ กูขึ้นไปไงวะเนี่ย ให้ปีนนี้ไปเหรอ กูได้จริงด้วยเว้ย เออ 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 อ้าว เฮ้ยบ้า
We try to keep the route clear,
เราพยายาม ทำให้เป็นทางปลอด โปร่งแต่อาจจะมีคนติด
but there may be some infected here and there.
เชื้อตรง นั้นอยู่บ้างแต่ไม่น่าเป็น ปัญหาสำหรับคุณ
Shouldn't be a problem for you, though.
ครับ อะไรวะเนี่ย ขอนกลูกนกทางหน่อย เฮ้ยชีวิต ข้างหน้ามีอะไรก็ไม่รู้ นี่ไงเรียกเพื่อนมาหา นี่ไง เฮ้ยขึ้นยังไงวะเนี่ย ลองดูหน่อยดิ โอ้ไม่ตายด้วยถึกจริงๆ ถึกเหลือเกินนะ เฮ้ย เฮ้ยตกใจหมด เฮ้ย ดีนะที่ไม่ได้เปิด เทปกาวไม่ค่อยมีใช้ด้วยช่วงนี้ดีขอบคุณครับขอบคุณครับ อู้เครื่องประดับเพียบเลยครับ นี่ไง เฮ้ยเอาตก เฮ้ยตกเยอะ อ้าวโถ่เอ้ยกำลังจะโคตรเทพไปเลย เป็ด โอ้ย โหทางไม่ปลอดภัยเลย เฮ้ยว่าไงเพื่อนโทษทีแต่ฉันไม่ทางเลือกไลท์กุม เป้าหมายเอาไว้อะ
What did you do?
เฮ้ยอะไรนะคุณทำอะไรอะปีฉันต้องทำฉันพูดอะไรไม่ได้โลกนี้เป็นสถานที่ที่โหดร้าย แม่งเอ้ยพวกไรมันรู้แล้วครับ ไว้ใจได้จริงๆไอ้พวกนี้ รู้โอ้ยยิงแล้วโอ้ย โอ้ยยิงแล้วโอ้ย กระสุนมันอยู่ในน้ำมันต้านไม่ค่อยได้ครับ โอ้ย ขึ้นแล้วเข้าโอ้ย นี่ทางขึ้น เฮ้ยอ๋ออ๋อ เฮ้ย เข้ามาเด้ ตำรวจยิงได้แค่ทีนัดแน่ๆอะไรเงี้ย หมด ไอ้พวกนี้ไม่ใช่พวกไรนี่ว่ะ ปูครับถอดอุปกรณ์ออกมา มีแต่กระสุนปืนที่เราลืมเนี่ย อู้ของเพียบฮะ แกะเปิดดูเจอวิปครีม ได้แบบว่าอะไรไกลมาหลายรอบแล้วมีอะไรวะ ไฟ อืม หุ่นมาเพิ่มแล้ว
Brecken, do you copy? Crane here.
โอเคได้ยินไหม
What's going on, mate?
คือขึ้นเพื่อน
Tell everyone to stay away from the Saviors.
แต่กลุ่ม ผู้รอดชีวิตมันขายฉันกับไรอ่ะฉันแทบเอาตัว ไม่รอดแน่
Sold me out to Rais. I barely made it out alive.
ชิบหายแล้วฉันว่านายลืมติดต่อทรอยเพื่อเพเตอร์เธอว่าพิษคนเดียวที่นายมีที่นั่น
Face you have over there. Got it, will do.
เข้าใจแล้วตกลงบอ กว่าจะผ่านไปด้วยดีนะ
Keep your fingers crossed for me.
ฉันก็คิดกันนะเพื่อน จะผ่านไปด้วยดีไหม ฟังเปล่าครับ หวังว่าทอยกับไว้ใจได้นะ แล้วขึ้นทำอะไรนะฮะ
Savior's my ass.
ผู้ชีวิตกับผี ได้ไปไอ้พวกเวรทำงานกับไร้พวกมันฟุบ
Bastards are working with Rais.
โจมตีฉันแล้ว
They ambushed me and I barely got past them.
แทบไม่รอด
So much for trusting people.
ถ้าผ่านพวกมันไม่ได้วางใจคุณไม่ได้เลย จะ มืดแล้ว
Okay, here goes nothing.
เจดนี่เคนได้ยิน ไหมเจดนี่เคนนะได้ยินไหม
Jade, it's Crane. Do you copy? Jade, it's Crane. Can you hear me?
โอ้โห
Damn it.
ให้ตายไปถึงเวลาสำหรับคนท้องถิ่น
All right.
ที่มีพรสวรรค์
It's time for some local talent.
แล้ว
Troy, this is Crane.
คอยนี่เคนได้ยินไหม
Do you copy?
Crane?
เคนเหรอดีใจที่คุณ
It's great to hear from you.
มีอะไรที่ฉันสามารถช่วย
What can I help you with?
คุณได้
Yeah, I'm in your neck of the woods now, and I'd love to put our heads together.
ตอนนี้ผมอยู่ ที่ถิ่นคุณแล้ว ผมอยากให้
Where can I find you?
ลุมมืดเกินคุณอยู่ที่นี่เหรอในเขตฝูเนี่ยนะมีเฟสมากคุณได้เห็น
In the Zero? Fantastic.
หอคอยคู่หนึ่ง
Have you seen a pair of towers, one taller than the other, with scaffolding around them?
อะไรฝู วาน อื่น ที่นั่นมีร้าน รอบๆเราเรียกมันว่ารัง
We call that our hub.
นกพิราบของพวกเรามุ่งไปทางนั้น
Head that way, we'll be waiting.
โอเค